ทำไมถึงมาที่นี่ คือปวดเข่ากะว่าจะผ่าก็จะหาที่เตรียมไว้ก่อน ไปดูหลายที่มาก ไม่ถูกใจก็พอดีมีเพื่อนรู้จักกับตรงนี้ เราก็เลยพากันมาดู พอเห็นปุ๊บก็ชอบปั๊บตรงที่ว่าหนึ่งสะอาดสะอาดมากสองจากการได้คุยกับทุกคนในที่นี้ ทุกคนมีเมตตาสูงมากสามห้องกายภาพข้อสำคัญมีอัลตราซาวด์ซึ่งชอบมาก คือชอบตรงที่ว่าทุกคนเมตตา ยิ่งกว่าอยู่บ้าน คิดว่าอยู่บ้านเราไม่มีเด็กจะเรียกสักทีหนึ่งกว่าจะเคลื่อนย้ายกันขึ้นมาบนห้องเราใช่ไหมอันนี้กดกิ่งปั๊บภายในไม่กี่วิเลยค่ะปุ๊บปั๊บไม่ว่าจะ6 ทุ่มตีหนึ่งยังปวดเข่าผ่ามาแล้วมันมีอักเสบหน่อยเขาก็จะเอาเจลมาใส่ให้ แล้วทุกคนก็จะบอกว่ากดออดเลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ กดตีหนึ่งปุ๊บยิ้มมานะคะ เด็กที่ดูแลเราเนี่ยว่าเป็นอะไรคะยังไงเดี๋ยวเอามาดูเอาเจลมาใส่ โอ้โหเราบอกแล้วไปหาที่ไหนแบบนี้ ชอบตรงที่ว่าทั้งหมอทั้งคนดูแลเมตตาเรา แล้วข้อสำคัญที่นี่คุณมีคุณหมอทั้งสองคน อยู่ไปหาที่ไหนไม่ได้นะ ที่มีหมออายุรกรรมกับหมอข้ออยู่นี่ แล้วป้าก็เป็นโรคหอบหืดอยู่ด้วย แต่มาที่นี่ไม่เป็นเลยนะ เพราะว่าก็สะอาดสะอ้านอะไรหมดทุกอย่าง แล้วก็เห็นห้องอื่นที่เขาเป็นหนักกว่าเราอะหายใจไม่ออก คุณหมออายุรกรรมก็คล้องคอมาแล้วสายอะไรเราก็แกคล้องคอไปไหนบอกห้องนั้นก็เป็นงั้นเราก็ว่า นี่ happy ไหมอยู่ใกล้หมอ ไม่มีในประเทศไทยหรอกที่มีหมออยู่ใกล้กับเราขนาดนี้เพราะฉะนั้นเราเลยรู้สึกว่า โอ้อยู่ไปหาที่ไหนอยู่หาไม่ได้ อาหารอร่อยอยากบอก <laughs> อาหารอร่อยค่ะ ทุกมื้อแล้วคุณหมอก็จะเมตตาถามเราว่าทานได้ไหมเป็นคนทานยากนะคะ เราเลือกทานด้วย แต่นี่พอรู้ว่าเราไม่ทาน หมอก็จะถามว่าจะทานอะไรคะ พอเราบอกปุ๊บเราไม่นึกเลย พอมื้อถัดมาไอ้สิ่งที่เราอยากกินมาแล้วเป็นไปได้ไง ที่อื่นไม่มีค่ะ มีแต่ความสุขพอใกล้เราจะกลับบ้านแล้วก็โอ้ยเราเอาไงดี <laughs> ไม่อยากกลับทีแรกนะคะ เอาแค่15 วัน พอมาถึงอยู่ๆไปโอ้ยไม่กลับดีกว่า <laughs> ก็เอาถึงเดือน happy แล้วพรุ่งนี้ก็จะกลับเขาก็จะมารับเราคิดว่าโอ้ยเราไต่ขึ้นไปชั้น2ห้องเรา แล้วเราจะเรียกใครมาได้ไหมเพราะฉะนั้นก็คิดว่าถ้าเกิดเราโดดเดี่ยวสมมุตินะลูกเขาก็มีหน้าที่แล้วเราก็จะมานอนเป็นผู้อาวุโสที่นี่ <laughs> แล้วก็จะชวนเพื่อนมานอนคุยกันอะไรกันคุยธรรมะกัน ถึงออกจากนี้ไปก็จะแนะนำเพื่อนฝูงอาวุโสว่าถ้าอยู่จะผ่าตัด หรืออยู่จะมาพักในฐานะที่ว่าผู้สูงอายุมาได้เลย อยู่จะ happy มากกว่าอยู่บ้านอยู่นะ อยู่มีเพื่อน แล้วก็อยู่จะนอนคนเดียว อยู่จะนอนสองคน อยู่เลือกเอาเลยก็มีทุกอย่างให้เลือก ชอบ